ครับมาบินเจ็ตแมนกันครับผม ปีใหม่ครับ สองห้าหกห้า ลมแรงนะลมแรง เอ๊ะเรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่กิมิ
ไดโดรนใช่ไหม
ได้ครับ
มาต้นซูซูมใช่ไหม
ไม่ต้องครับพี่ เอาเลยพี่เอาเลยครับมาเลยครับพี่ใหญ่
เล่นคุ้มเลยวะ เล่นคุ้มเลย นานกว่าจะหมด
โอ้ <laughs> อยู่ไหนไม่รู้
บอกใครอ่ะไม่ทัน
<laughs> ไม่เห็น
ก้อนพี่ใหญ่
<laughs> ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยอ่ะ เออเห็นแล้ว
ไม่ทันเลยอ่ะ โอเคพี่กิมมี่พอแล้วพี่
เอาแล้วครับผมวันหยุดปีใหม่
ไปกันแล้วโอ้
จัดกันแล้วครับ อาทิตย์นี้ผมมาสองวันเลย
น้องตระกูลไลท์ไม่มา
แล้วมันบอกจะไปเล่นต้นตะขบนี่จะมาว่าหน่อย
<laughs>
นั่งที่เดินนะ
พี่โอนั่งก่อนดิหัวเข่า
ไม่เป็นไรดีขึ้นแล้วดี
นี่นี่เก้าอี้เก้าอี้
เฮ้ยดีขึ้นเยอะแล้ว
หัวเข่าพี่โอก็เจ็บ
ก็อ่าพี่ตู่ก็ไม่นั่งก็นั่งก่อน
เอ๋มามามานั่งก่อนพี่โอ เดี๋ยวครับเริ่มกันแล้วเริ่มกันแล้ว ว้าสวยงาม สวยงามพี่กิมิขึ้นลำหนึ่งพี่ถอยหน่อยครับ
พี่มากี่มากี่โล พี่
พี่กิมิถอยหน่อยครับพี่ขึ้นลำหนึ่งครับ
ก็อะไร มาก่อน
โอ้ควันเป็นสายเลยควันเป็นสายเลย
เล่นเสร็จผมก็ถึงพอดีเล่นต่อ
ไป
เมื่อเช้านี้เล่นแต่เช้าเลยนี่เล่นไป เล่นไปหกก้อนแล้วอ่ะเหลือสี่ก้อนแล้วอ่ะ
ครับ
สวยงาม
เก่งทำงานอีกเหรอวันเนี้ย
ฮะ
ทำงานอีกเหรอ
ผมไม่ได้หยุดเลย
โอ้โหขยันจังเนาะ
เอฟ โฟร์ ถึงไหนแล้วครับเอ้ยแฟนทอม
ยังกองอยู่ที่เดิมเลย
ได้หางใช่ไหมครับ
รอรอนักบินรอนักบิน
เป็นปีแล้ว
นี่โทมาฮอคโทมาฮอค
โอ้บินดีนะของที่นี่
น่าแน่นอนจริงๆเลย
พี่มีไล่ชมทีนะ
คิมิคิมิเรียกพี่ใหญ่นะคิมิ
นี่เครื่องลงเครื่องร่อนนี่เครื่องร่อนพี่ใหญ่ครับ เอ้ยไอ้นี่ไงยิงตอร์ปิโดใส่
เอ็กโซเซ่
<laughs> ทรงทรงมันเหมือนด้วย
โทมาฮอกโทมาฮอก
เอ๊ะก็บินดีนะ
โอ้บินดีบินดีพี่
โอเคเลยอ่ะ
โอ้โหแกลองจนลงตัวตอนแรกเคลี้ยงตกเคลี้ยงตกเคลี้ยงตก เอาจนได้อ่ะ ก็ใช้ แบตเตอรี่ก้อนจิ๋วๆเพราะมันหนักไป แกก็ไปหาผมบอกว่ามีแบตก้อนเล็กสุดไหม มี แต่เอาสามเซลล์ไม่มีพี่มีแบบแบตแบตของเล่นน่ะ
อ๋อ
ก้อนนิ้วก้อยอ่ะ
เล็กๆกันนะไอ้
แล้วพี่คิมิอ่ะเอาไปเอาไปรวมเซลล์เองแล้ว
พาหัวบิน
อนุกรมเอา
กันเอาไปอนุกรมเซลล์เอาอ่ะได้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  ตัดไปก้อนเนี่ยสามก้อน แล้วก็รวมมันเป็นลำเนี้ย
โอ้ยแต่มันได้นานนะ
บินดีบินดีมันเบาไงพี่ ไม่ได้บินทำความเร็วมากมายฮะ
แอมเท่าไหร่ แอมเท่าไหร่กี่แอม
ไม่แน่ใจต้องถามเขา speed น่าจะยี่สิบอ่ะ
เจ็ดร้อยสามร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้แหละ
ไม่แบตอะ
แบตโอ้โหย
ก็เล็กมันประมาณห้าร้อยมิลลิแอมเองไหม
ไม่ถึงสี่ร้อย
ไม่ถึงเหรอ
สามร้อยสามร้อยห้าสิบประมาณนี้
ประมาณนั้นน่ะ
เฮ้ยต้องบินนานว่ะ
สูงสุดละเจ็ดร้อยที่พี่เห็น
ไม่มันบินนานเพราะว่าเขาทำลำมันเบา
อืมเราใช้รอบต่ำใช่ไหม
ลำมันเบา ใช่แล้วดูดิปีกปีกอ่ะ
ปีกนิดเดียว
ปีกนิดเดียวเองแบบไม่ไม่ต้องสปาอะไรเยอะเลย และตัวลำก็เป็นฟองน้ำไอเนี่ย มอเตอร์ก็ลูกเล็กๆแจ๋วอ่ะ